สำหรับ Nissan Pulsar คันนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขในเรื่องของกันชนนะครับ นี่ฮะ ร้อยนะครับ สุดนะครับจุดที่ 5 ออกนะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ จะมีกล้องถอยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้องถอยแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หลังนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ กล้องหน้า นะครับ ก็ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ นะครับ ส่วนเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะเป็นกล้องถอยแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ นี่ติดตั้งด้วยระบบแท็บฟิลนะครับ ก็เก็บสายไฟไว้ใต้คอนโซลเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ สามารถใช้แอปพลิเคชันดูแอปพลิเคชันได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนครับ มีความสนใจอยากติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ หน้าหลังนะครับ หรือเป็นกล้องถอยนะครับ ติดต่อที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองนะครับ หรือจะแก้ไขเรื่องของสเกิร์ตกันชนนะครับ ติดต่อที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองสาขาบายพาส36ครับ ติดต่อที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคุณหลินได้เลยครับ สวัสดี
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to The ground. You said I'd fly away. But I keep on falling. But I keep on falling. But I keep on falling. Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. But I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more.
สวัสดีครับ ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับ วันนี้รถลูกค้านะครับนำรถ Nissan Pulsar นะครับ เข้ามาแก้ไขในเรื่องของสเกิร์ตหลังนะครับ สเกิร์ตหลังลูกค้ามีอาการหลุดมาย้วยมานะครับ นี่ฮะ มีอาการย้วยของสเกิร์ตนะครับ นี่ฮะมีการหลุดมานะครับ ก็เดี๋ยวทำการแก้ไขแล้วก็ลูกค้ามีการติดตั้งกล้องนะครับบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ เป็น จะเอาติดตรงกระจกตรงช่วงนี้นะครับ ติดตรงกระจกแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หลังแล้วก็กล้องถอยนะครับ จะอยู่ที่มุมประมาณป้ายทะเบียนประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวดำเนินการได้เลยครับ